สวัสดีครับ ด็อกเตอร์ ตัวเดิมตัวดีนะครับ กับ Kawasaki นะครับ Kawasaki ER6N นะครับ บิ๊กไบค์นะครับ มาดูด็อกเตอร์จะสามารถเข้าไป ดูรายละเอียด ของกล่อง เจ้าตัวนี้ได้ไหมนะครับ ในการเชื่อมต่อนะครับผมจะบอก ปลั๊กตัวนี้ก็ใช้ สำหรับคนที่ใช้ด็อกเตอร์อยู่แล้วก็น่าจะ เจอ นะครับคาวาซากิ4นะครับ มันจะมีอยู่ จะแถมมาในกล่องนะครับ อยู่แล้วนะครับ 3-4 เส้นนะครับ ของคาวาซากิต้องเลือกใช้ตัวคาวาซากิ4นะครับ แล้วก็ปลั๊ก K-line อยู่ใต้เบาะนะครับ ซึ่งปลั๊ก K-line ของเจ้าตัว ER 6N ตัวนี้จะเสียบกันอยู่อย่างนี้นะครับ เนี่ย เป็นปลั๊กลักษณะนี้แล้วก็ดึงออกนะครับ แล้วก็ใช้ตัว ปลั๊กแปลงนะครับ เข้าต่อเข้ากับด็อกเตอร์นะครับ โอเค มีแค่นี้นะครับ ไม่ยากเป็นสาย K-line นะครับ เปิดสวิตช์กุญแจนะครับ โอเค เปิดสวิตช์กุญแจเรียบร้อย หน้าจอ ขึ้นมานะครับ แล้วก็อย่าลืมเช็คตัวนี้นะครับ ตัวสวิตช์ ตัวนี้นะครับ ให้อยู่ในตำแหน่งเปิดนะครับ มันจะได้เข้าไปได้นะครับ แล้วก็ เลือกหัวข้อที่1นะครับวินิจฉัยอาการเครื่องยนต์แล้วก็เลือก K-line นะครับ ก็ไป หาคาวาซากินะครับหัวข้อที่5นะครับ มีไหม ER6N ไม่มีนะครับ ถ้าไม่มีก็ต้องใช้ตัว Standard นะครับ หัวข้อที่1ไปเลยนะครับตัวนี้ กดโอเคเข้าไป จะเห็นอยู่ ขึ้นมา3หัวข้อนะครับ หัวข้อที่1ก็คือแสดงผลพารามิเตอร์ข้อมูล หัวข้อที่2ก็คือดูรหัสผิดปกติ หัวข้อที่3คือรีเซ็ตรหัสผิดปกตินะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะพามาดู ตัวรหัสผิดปกติก่อน กดเข้าไป โอเคเข้าไปนะครับ มาดูว่ารถคันนี้มีอะไรผิดปกติไหมนะครับ ไป อีกทีครับ ไม่พบปัญหานะครับ เดี๋ยวเข้าไปที่ แสดงผลพารามิเตอร์นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เข้าได้ครับ มีอยู่2หน้าแค่นี้นะครับ ก็จะมี ความเร็วรอบเครื่องยนต์แล้วก็ ความเร็วรถนะครับ ตัวนี้จับความเร็วรถได้ นะครับ ความบรรยากาศนะครับ แรงดัน ท่อไอดีต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแรงดันไฟฟ้าเร่งพวกนี้ครับดูได้นะครับ อุณหภูมิอากาศเข้า อุณหภูมิน้ำยาหล่อเย็นคืออุณหภูมิความร้อนของเครื่องยนต์นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 41 นะครับผมสตาร์ทไว้นิดนึงนะครับ แล้วก็แรงดันแบตเตอรี่นะครับ 11.33 ปกติถ้าจะใช้มิเตอร์วัดตัวแบตเตอรี่จริงๆมัน น่าจะ 12 กว่านะครับเพราะว่าเปิดสวิตช์กุญแจขึ้นมันจะมี ไฟหน้ามันติดขึ้นมาด้วยนะครับแล้วก็โหลดต่างๆนะครับเยอะก็เลยกว่าจะมาถึงด็อกเตอร์ก็เหลืออยู่แค่ 11.3 นะครับอันนี้คือปกตินะครับแต่ถ้าใช้มิเตอร์ วัดก็จะ แรงดันแบตเตอรี่ก็จะสูงกว่านี้นะครับหน้าที่2เห็นไหมครับ ตำแหน่งเกียร์ 0เดี๋ยวผมบอก ลองเหยียบ นะครับ แรงดันไฟฟ้าหรือเร่งเสริม ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ แล้วก็ถ้าตัว reset ก็ กดโอเคไปเลย นะครับอันนี้ผมทดสอบให้ดูนะครับ กดโอเคเข้าไปจะมีคำว่า คุณต้องการ reset รหัสผิดปกติไหม ก็จะถาม เราถ้าเรา reset ก็ กดเข้าไปนะครับอันนี้ผมยังไม่ reset นะครับเพราะว่ายังไม่แก้ไขงานครับถ้าไม่ก็ออกไปก่อนนะครับ ประมาณนี้เจ้า ER6N นะครับ โอเค สรุปก็คือ ER6N กับด็อกเตอร์ ใช้งานร่วมกันได้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ถ้าใครทำรถรุ่นนี้ก็ดูคลิปนี้ได้เลยนะครับ โอเคขอบคุณนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ